สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะสำหรับวันนี้นะคะคอนเทนต์ของเรานะคะ เราจะมาในคอนเทนต์นะคะ แนวโน้มความรักคุณกับเขาในอนาคตกันใกล้นี้นะคะ มีแนวโน้มจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ การทำนายนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านโดยรวมเนาะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สิ่งที่คาดหวังก็คือท่านได้รับความเพลิดเพลินนะคะ เหมือนฟังเป็นเรื่องเล่านะคะ หรือข้อคิดแนวคิดดีๆกลับไปนะคะ เราเลือกไพ่ห้าใบนะคะสอง สาม สี่ใบสุดท้ายนะคะ ห้า ใบแรกนะคะ Six of Pentacles Four of Pentacles Six of Swords Eight of Pentacles Seven of Cups จากพลังงานของไพ่ที่เราเปิดได้นะคะณตอนนี้นะคะอาจจะเป็นคุณหรือเขานะคะ ที่มีความรู้สึกว่าความรักที่มีให้กันมันไม่เท่าเทียมอาจจะแบบว่าฉันให้คุณมากไปแต่คุณไม่สนใจ หรือเขาเป็นคนให้คุณมากเกินไปแต่คุณไม่สนใจนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้ามองในที่ผ่านมาเนาะความรักครั้งนี้นะคะค่อนข้างที่จะแบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะค่อนข้างที่จะทนุถนอมดูแลเอาใจใส่ แต่พอมันมีความรู้สึกว่าให้เกินไปแบบได้แบบ feedback กลับมานะคะ หรือบางทีก็คือแบบรู้สึกว่า take care เอาใจใส่ แต่แบบบางทีเราอาจจะปล่อยปละละเลยในเรื่องของความรู้สึกเล็กๆน้อยๆนะคะจนบางครั้งมันอาจจะทำให้อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะเกิดความรู้สึกที่แบบอยากจะเดินจากไปนะคะทั้งที่จริงๆแล้วนะคะ ก็คือห่วงความรู้สึกห่วงห่วงความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่ว่าในเมื่อมันทำให้เกิดความรู้สึกไม่แบบไม่ balance นะคะ มันอาจจะมีแบบ feel ว่าอยากห่างกันสักพักก็ที่อยากจะไปเจอสิ่งใหม่ๆเนาะที่มันจะอาจจะทำให้แบบความรู้สึกมันเติบโตขึ้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้แบบไปไหนนะคะเพียงแต่ว่าเขาใช้เวลาในการที่จะคิดนะคะว่ามันมีตรงไหนบ้าง เพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาเองก็จะเริ่มคิดแล้วว่ามีอะไรบ้างที่แบบที่ระหว่างคุณกับเขามันไม่ balance นะคะว่าเขาให้สิ่งนี้คุณ feedback ยังไงนะคะพูดถ้าพูดถึงณตอนนี้คือเขาหยุดคิดว่าจะไปยังไงต่อ ในอนาคตอันใกล้นี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่สื่อก็คือนะคะเพื่อรักษาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะเพราะว่าไพ่มันไม่ได้แบบมีไพ่ที่เสียนะคะ เพียงแต่ไพ่เตือนแค่ว่าให้ระวังในเรื่องของ ความรู้สึกการให้และการรับระหว่างคุณกับเขานะคะอย่าให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าให้เป็นฝ่ายให้เพียงฝ่ายเดียว แต่อีกฝ่ายก็คือไม่ได้ feedback ไม่ได้ทำให้ความรู้สึกมันเติมเต็มเข้ามา ถ้ามันมีความรู้สึกในระหว่างความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่นะคะมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอยากที่แบบอยากจะออกไปจากจุดๆนั้นเพื่อที่จะไปหาอะไรที่มันใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่เพิ่มนะคะว่า แนวโน้มเนาะในเมื่อเขาแบบมองว่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายให้เพียงฝ่ายเดียวนะคะ ในความรู้สึกของเขา เขาอยากที่จะไปเจอความสัมพันธ์ที่แบบมันเติมเต็มนะคะแล้วกำลังคิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแนวโน้มที่เขาจะตัดสินใจเกี่ยวกับเรานะคะ เขาจะตัดสินใจยังไงเราเปิดไพ่เพิ่มนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มสามใบนะคะ ขอแนวโน้มนะคะในการตัดสินใจของเขาครั้งนี้ที่กำลังคิดถึงเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ว่าเขาจะเอายังไงต่อ ถ้าอาจจะเป็นคุณหรือเขาที่มีความรู้สึกว่ามันไม่ balance อาจจะเป็นผู้ให้มากไปนะคะสามใบ จะตัดสินใจยังไงต่อ ถ้าดูจากสิ่งที่ไพ่สื่อนะคะ เขามองว่าความรักระหว่างคุณกับเขาอะ มันแบบมั่นคงแล้วอะเขาเชื่อในความรู้สึกเนาะแล้วไม่นานนะคะ คุณกับเขาอาจจะแบบมีการมาพูดคุยกันนะคะ เพราะว่าดูจากลักษณะของเขานะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับความสัมพันธ์นะคะ เพราะถ้ามีอะไรที่แบบมันไม่โอเคนะคะตอนนี้เขาจะไม่ปล่อยละไม่ปล่อยให้มันผ่านไป เพราะมันจะทำให้ความรู้สึกระหว่างความสัมพันธ์คุณกับเขามัน negative นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เขาเลือกทำก็คือการพูดคุย การวางแผนถึงอนาคตว่าจะยังไงต่อนะคะ ถ้าถามว่าแนวโน้มความรักคุณกับเขาในอนาคตอันใกล้จะเป็นยังไง ก็คือเขาจะคุยวางแผนอนาคตกับคุณอย่างจริงจังนะคะ ถ้าคบกันมานานก็คือมีแผนที่แบบอาจจะมั่นหมายนะคะ มีอนาคตมีครอบครัวด้วยกันนะคะ อันนี้ก็คือจากสิ่งที่ไพ่สื่อนะคะ